เมื่อวานนี้ท่านนายก
อ่าผมจะไล่เลย เดี๋ยวมันต้องมีสิ
ค่ะ
อ่าดูตรงนี้นิดหนึ่ง เอ่อ อยู่ไหน
ใบเสียง
ฮะนี่ ไล่อย่างเร็วๆเลย อ่ะไปดูแผนพัฒนาพื้นที่สนามบินพะเยา
อืม
ซึ่งที่นี่ มีการเรียกร้องเกี่ยวกับกรณีสนามบิน และคุณเศรษฐาไปพูดกับผู้ที่เกี่ยวข้องที่นี่ยังไง ตั้งแต่ประเด็นเรื่ององค์ประกอบการยกระดับเมืองรองเป็นเมืองหลักเนี่ยพะเยาพร้อมเลยนะ ขอให้อดใจกรณีสนามบินขอศึกษาให้รอบคอบ
ทราบมาว่าจังหวัดนี้ พี่น้องประชาชนที่นี่ มีขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงาม มี เพิ่งครั้งแรกที่ได้เห็นดอกคำใต้เข้ามาถึงก็เห็นแล้วว่าทักก่อนว่านี่คือดอกอะไรสวยจังนะครับ ก็มีอาหารการกินที่ดีนะครับมีสถานท่องเที่ยวที่มากมาย ผมเชื่อว่าองค์ประกอบในการยกระดับจากเมืองรองให้เป็นเมืองหลักเนี่ยมีพร้อมอยู่แล้วนะครับก็เป็นหน้าที่รัฐบาลที่ต้องสนับสนุน ให้พี่น้องประชาชนคนไทย ในขณะนี้เนี่ยให้มาเที่ยวที่นี่เยอะขึ้น เพื่อที่จะรองรับความเป็นไปได้ในการที่จะ สร้างสนามบินแห่งนี้นะครับก็ขอให้อดใจหน่อยขอให้มีความอดทนนิดนึงนะครับเราจะได้มีการศึกษากันอย่างรอบคอบใช้เงินภาษี ที่พี่น้องประชาชนจ่ายมาให้เหมาะสมผมเชื่อครับว่าท่านรัฐมนตรีสุริยะท่านรัฐมนตรีธรรมนัสเองก็อยากให้ที่นี้เกิดขึ้นมาได้นะครับก็ดีใจวันนี้ที่ได้มาพบปะกันวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ท่านผู้ชมเห็นไหมแทบจะอยู่ตลอดเวลาติดอีกนิดนึงก็ติดแล้ว
ค่ะ
รัฐมนตรีเกษตร
ค่ะ คุณธรรมนัส
อ่ะเป็นภาพแบบนี้ ท่านผู้ชม ขณะเดียวกัน ถ้าไปที่พะเยาไม่มาที่นี่ไม่ได้หรอก
กวานพะเยา
แล้วก็ต้องไปสักการะพ่อขุนงามเมืองน้องไบร์ทจำได้ไหมเราเคยไปสัญจรที่พะเยา
จำได้ค่ะ
จริงหรือเปล่า
จำได้
ติดกับเชียงรายนะ
ค่ะ เราไปพะเยา
อ่า พะเยาเนี่ยเราก็ยังไปเลย
ค่ะ
จัดรายการสัญจรอยู่หน้าตรงเนี้ย
ตรงกวานพะเยาเลย
เอ็มเมื่อสักครู่ตอนท่านนายกพูดถึงที่นี่เขามอบดอกคำใต้ เอ๊ะมีภาพดอกคำใต้ไหมไม่เคยเห็นเลยย้อนกลับไปตะกี้ มอบดอกคำใต้อ่ะ
นี่ไง
อ๋อนี่คือดอกคำใต้ใช่ไหม
ค่ะ
น้องไบร์ทเพลงต้องมานะ พลิ้วลมพัดช่ำ
ดอกคำใต้กลุ่นหอมละมุนโชยกลิ่นละไม
โอ้ละเนาะเจ้า
เจ้าดอกคำใต้ อยากฝากนะใครใครว่ารักเราได้สุขสันต์
สู่สวรรค์
สู่สวรรค์
คือวันนี้สาวตู้เพลงมีการดำน้ำนะ ได้ยินเสียงแว่วๆไหม บุ๋มบุ๋มบุ๋ม
เออ
นี่ดอกคำใต้นะ
สวยนะ
อ๋อช่อดอกคำใต้
ค่ะ
อ้าวท่านผู้ชม เสร็จสับ ไปดูจุดนี้ก็แล้วกันท่านนายกไปที่ไหนเนี่ยท่านเป็นคนที่ชอบมองหน้าประชาชนใช่ไหม
ค่ะ ท่านชอบสังเกตแววตา สังเกตรอยยิ้ม
อืมไหนไหนไปดูซิ
ถือเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มาจังหวัดพะเยาได้มาสัมผัสกับรอยยิ้มนะครับไม่ว่าจะเป็นเมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารักรอยยิ้มสวยงามที่ก็เห็นกวานพะเยาซึ่งเป็นแหล่งเก็บน้ำที่ใหญ่ที่สุด ในภาคเหนือนะครับได้ยินถึงทิวทัศน์ความสวยงามมีภูเขาโอบล้อม เห็นถึงศักยภาพที่แท้จริงว่าจังหวัดพะเยาสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมาได้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เรื่องเหล่านี้จะเป็นไปได้ยาก ถ้าเกิดเราไม่มีสนามบินนะครับ ที่ทราบกันดีอยู่ว่าเป็นจังหวัดที่อยู่เกือบเหนือสุดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้รัฐบาลให้ความสำคัญ เมื่อเมื่อตอนเที่ยงก็ทานข้าวกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านก็รับปากว่าจะช่วยผลักดันนะครับทำการศึกษาดูถึงดูถึงเรื่องความคุ้มค่าที่จะเกิดขึ้นกับการสร้างสนามบินนะครับตรงนี้ก็ ก็เดี๋ยวทางรัฐบาลก็ช่วยกันผลักดันให้เกิดขึ้น
นี่ฮะท่านผู้ชม ขณะที่ต่อมา ก็ต้องไปไหว้พระ แล้วในเวลาต่อมาก็มาอยู่บนเวทีและพูดถึงปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งเป็นวาระสำคัญของทางเหนือตอนนี้เนี่ย
อีกเรื่องหนึ่งซึ่งมาได้ตรงเวลาพอดีก็คือเรื่องของหมอกหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับผมมาจากเชียงใหม่เมื่อวานนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่นะครับ จังหวัดหลายๆจังหวัดในภาคเหนือ ก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่ประสบภัยเรื่องนี้อยู่เยอะในบางครั้งก็ ท็อป สิบ ของโลกใน จังหวัดหรืออำเภอที่มี ที่มีอากาศไม่ไม่ดีเนี่ยก็อยู่ในภาคเหนือหลายหลายๆจังหวัดนะครับจังหวัดเชียงใหม่เองซึ่งเป็น แม่เหล็กในการดึงดูดท่องเที่ยวของภูมิภาคนี้ ก็ประสบปัญหาว่าเป็นท็อป สิบ ของจังหวัดที่มี พี เอ็ม สองจุดห้า สูงมากถึงแม้ว่าจะ ถูกจัดอันดับให้อยู่ในท็อป สิบ ของโลกในแง่ของอากาศไม่ดีก็ตามทีแต่ ขอเรียนให้ทราบนะครับว่าปีนี้กับปีที่ผ่านมาเนี่ย ตัวเลขต่างกันเยอะมากนะครับ หมอกควันลดลงไปถึงหนึ่งในสามถึงสองในสามในบางพื้นที่ครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องช่วยกันนะครับไม่ว่าจะเรื่องของไฟป่าเรื่องการเผาป่าเรื่องการเผาซากพืชผลต่างๆเราต้องช่วยกัน ดูแลอย่าให้เกิดขึ้นมานะครับสุดท้ายนี้พูดกันมาหลายเรื่องแล้วท่านเองก็คง อยากจะ พบปะกันแล้วก็พูดคุยกันนะครับก็อยากจะบอกว่าฮักพี่น้องชาว พะเยาทุกคนเนอะสวัสดีครับ
นี่ พูดถึง พี เอ็ม สองจุดห้า ท่านผู้ชมคิดเห็นกันยังไง เรื่องประกาศเขตภัยพิบัติ
ค่ะ
อ่าคือปีที่แล้วเนี่ยผมก็จำได้ ปีที่แล้วเนี่ยมีการประกาศของเชียงใหม่นะ ประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินอัคคีไฟป่า แต่ประกาศเป็นหมู่บ้านน้องไบร์ท
ค่ะ
คือไม่ได้ประกาศคลุมเป็นจังหวัด
คือเป็นหมู่บ้านกระจายอยู่ในหลายตำบลหลายอำเภอค่ะ
อ่าคือประกาศว่าหมู่เป็นต้นว่าหมู่เจ็ดตำบลบ้านโป่ง อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะ
หมู่สาม
หมู่สามตำบลแม่เหีย
หมู่สิบสอง
หมู่สิบสองตำบลสุเทพ
ค่ะ
คือตำบลยังไม่ประกาศคลุมทั้งตำบลเลย
ใช่ประกาศเป็นหมู่
อย่าว่าแต่จังหวัดหรืออำเภอ
ค่ะ
คือหมู่บ้านเท่านั้นเอง
หมู่สาม ตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริม อย่างเงี้ยค่ะ
เออเนี่ยหมู่ห้าหมู่หกหมู่แปดหมู่สิบตำบลเชียงดาว
หมู่สิบสอง ตำบลแม่นะ อำเภอเชียงดาว
นี่ยกเป็นตัวอย่าง คือมุมหนึ่งเนี่ยฝั่งคนที่คิดว่าไม่เห็นด้วยกับที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เสนอจริงจังมากว่าประกาศเขตภัยพิบัติ ซึ่ง ฝั่งที่คัดค้านก็ผู้ประกอบการผู้ประกอบธุรกิจในจังหวัดเชียงใหม่ รัฐบาลเองก็บอกไม่เป็นปัญหาถ้าประกาศมันมีสิ่งเดียวที่มันเปลี่ยนแปลงก็คืออนุมัติงบฉุกเฉิน
ห้าสิบ ล้าน
ให้จังหวัดละห้าสิบล้าน
ค่ะ
เอามาใช้เยียวยาประชาชน แต่ไม่ต้องประกาศรัฐบาลก็จัดงบกลางลงมามากกว่าห้าสิบล้านอยู่แล้วก็คือสองร้อยเจ็ดสิบล้าน
สองร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ
เพราะฉะนั้นการประกาศเขตภัยพิบัติฉุกเฉิน ไม่ได้ทำให้ฝุ่นมันดีขึ้น
ค่ะ
แต่กลับจะกระทบกับประชาชนคนทำมาหากินประมาณอย่างนั้น
การท่องเที่ยว แล้วก็การท่องเที่ยวด้วย
อ่ะขณะเดียวกัน มันก็คนละมุมกันถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
มุมนี้เนี่ยบอกว่าประกาศหรือไม่ประกาศต่างอย่างเดียวคืองบประมาณ งบฉุกเฉิน ซึ่งรัฐบาลบอกไม่ประกาศจะเอางบกลางไปเลยมากกว่างบฉุกเฉิน ขณะที่การประกาศอย่างที่บอกฝั่งนี้บอกประกาศไม่ได้โอ้โห จะก่อให้เกิดผลกระทบอย่างนายกบอกก็คือว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาแล้วซื้อประกันสุขภาพมา ทันทีที่ประกาศปุ๊บนักท่องเที่ยวอยู่ในนั้นประกันไม่ cover ทันที
อืม
และก็รวมถึงคนที่จะเข้ามาประกันไม่ cover
ค่ะ
อย่างที่บอก
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงผู้ประกอบการโรงโรงแรมร้านรวงต่างๆใช่ไหม
ค่ะ
แต่ในมุมคุณพิธามองในมุมว่ามันเป็นเหตุจำเป็นเร่งด่วนฉุกเฉิน แล้วก็รวมถึงสุขภาพประชาชน แต่อย่างที่ว่ามันก็เถียงกันแบบนี้ เถียงกันแบบนี้ ขณะที่อาจท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง เรื่องประกาศเขตภัยพิบัติฉุกเฉินปีที่แล้วเอามาให้ดูแล้วนะ คือประกาศยังประกาศเป็นหมู่บ้านเลยนะ
อืม ค่ะ
ทั้งตำบลยังไม่ประกาศเลยอ่ะ
เป็นหมู่ เป็นหมู่ กระจายไปในหลายตำบล
อ่ะแต่มุมหนึ่ง ถ้าจะมองในมุมรองโฆษกรัฐบาลเมื่อวานนี้มาดุเดือดเลยเรียกคุณพิธานายกทิพย์
คุณเกณิกา
ไม่เคยเป็นรัฐบาลแล้วจะรู้ได้ยังไง
คุณเกณิกาอุ่นจิตค่ะรองโฆษกประจำสำนักนายกบอกคุณพิธาเคยเป็นแต่นายกทิพย์เลยไม่รู้ว่ารัฐบาลเขาต้องทำงานกันอย่างไร
โอ้ยดุเดือด เออ
ถนัดแต่สร้างวาทกรรมเลื่อนลอยที่ทำไม่ได้จริง
แล้วก็แจกแจงเรื่องเกี่ยวกับกรณีภัยพิบัติฉุกเฉินอะไรก็อย่างที่บอกนี่แหละ
ค่ะ
ท่านี้แต่ในมุมรังสิมันต์โรมมันก็มีมุม
ค่ะ
จริงๆการพิการที่พิธาลงไปเนี่ยคุณรังสิมันต์โรมบอกว่า มันทำให้จุดสนใจของข่าวมันมาอยู่เรื่องฝุ่นเลย
อ่า คือมันเป็นความตั้งใจดีในการพยายามจะแก้ปัญหาของคุณพิธาค่ะ คุณพิธาลงไปทุกคนก็สนใจจะแก้ปัญหา
อืม
ภาครัฐหลายส่วนก็ช่วยกันแก้ปัญหา ดังนั้นการที่คุณพิธาลงพื้นที่ไปมันไม่น่าจะใช่เรื่องผิดอะไร
คุณพิธาจะไปที่ไหนครับ มันก็เป็นสิทธิ์ของคุณพิธา คุณพิธาจะไปลงพื้นที่ที่เชียงใหม่ ไปช่วยดับไฟนะครับ ผมก็คิดว่าคุณพิธาก็มีเจตนารมณ์ที่ดี การที่คุณพิธามีความตั้งใจที่ดีในการที่จะไปแก้ปัญหา พยายามทำให้ทุกคนนะครับ ได้ มีความสนใจนะครับในการที่จะแก้ปัญหานะครับ และทำให้ภาครัฐหลายๆส่วนช่วยกันแก้ปัญหาในเรื่องของการดับไฟป่าเนี่ย ผมว่ามันไม่น่าจะผิดนะฮะ การที่คุณ มือไม่พายเอาเท้าลาน้ำไปบอกว่าคุณพิธาไม่มีมารยาทอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ขอโทษนะ ผมว่าไม่ไม่อย่าไปพูดแบบนี้ดีกว่า คือวันนี้ท่านเป็นผมเข้าใจว่าสสหลายคนที่พูดแบบนี้เป็นฝั่งรัฐบาล แทนที่จะไปพูดว่าด่าว่าคุณพิธาเนี่ยซึ่งเราเป็นฝ่ายค้านเราพยายามสร้าง awareness ให้กับสังคมเนี่ย ผมว่าทางที่ดีกว่านะ คุณช่วยกระทุ้งรัฐบาลนะ เอาจริงเอาจังเรื่องนี้ได้แล้ว รัฐบาลเนี่ยนะครับไม่ใช่มือใหม่อีกแล้ว คุณเป็นมาตั้งกี่เดือนแล้ว ท่านเคยบอกมาโดยตลอดว่าคุณเชียงใหม่เนี่ยโอ้เป็นเมืองหลวงของท่านเป็นฐานที่มั่นสำคัญนะก็ช่วยดูแลอย่างน้อยสภาพอากาศเนี่ยให้มันดีหน่อย
อืมอ่ะท่านผู้ชม ขณะที่ เมื่อวานนี้อีกจุดหนึ่งของคุณเศรษฐา เอ๊ะตะกี้ มือไม่พาเราเอาเท้าราน้ำแกพูดถึงใคร คุณรังสิมันบอกรังสิมันนายมือไม่พายเอาเท้าราน้ำ ใคร
หมายถึงคนวิพากษ์วิจารณ์คุณพิธาค่ะ ว่ามือไม่พายเอาเท้าลาน้ำ
เออ อ๋อนี่ก็เป็นความดุเดือดนะ
คุณลมก็เลยเท้าความค่ะ
อ๋อเอาเมื่อวานนี้คุณเศรษฐาอย่างที่บอกวันนี้ติดตามดูหนึ่งงบศึกษาสนามบิน
ค่ะ
สองงบแต่ละจังหวัดจังหวัดละห้าสิบล้าน
อืม
ซึ่งจะเสนอโครงการขนาดเล็กอีกอันหนึ่งนายกไปที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านฮวกที่ภูซาง พะเยา ติดตามสถานการณ์การค้าชายแดนและการพัฒนาพื้นที่ก่อสร้าง ด่านชายแดน ซี ไอ คิว ติดกับด่านสากลปางบอนที่ชัยบุรีของสปป.ลาว ก็มีการ พิจารณารายงานเกี่ยวกับการขอยกเว้นพื้นที่ป่าสงวน เพื่อจะเอามาขยายถนนเป็นสี่เลนและเปิดเป็นด่านถาวร นายกก็บอกนะครับว่าจะเร่งรัดพิจารณา รวมถึงที่นี่ จะใช้เป็นจุดการส่งออกโคไปจีนแล้วก็ไปไปลาวแล้วก็ไปจีนเพราะมันคล่องตัวดี นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าจีนเนี่ยต้องการโคหลายแสนตัวเลยนะ
ค่ะ
นั่นอันนี้เป็นโครงการที่สนับสนุนการเลี้ยงโคใช่ไหม มันมีประเด็นหนึ่งคือคุณเศรษฐาเมื่อวานทวิตเตอร์ ไปโพสต์ว่าพะเยาเนี่ย ติดกับสองประเทศ
อืมอืม
ก็คือลาว
ค่ะ
กับเมียนมา
ค่ะ
แล้วต่อมาท่านลบ แล้วก็เขียนใหม่ เป็นติดกับสปปลาว แม่ ผู้คนในสังคม จับจ้องเลย อ่าไม่รู้เหรอพะเยาติดแค่สปปลาว ไม่ได้ติดเมียนมาเพราะพะเยาอยู่ทางฝั่งนี้ ก็เป็นประเด็นอีก อ่ะ นี่
ค่ะ
พอสมควรกำลังเอาเป็นว่าเช้านี้ภาพท่านนายกใส่บาตรก่อนจะประชุมคณะรัฐมนตรีใช่ไหม
ท่านใส่บาตรพระทางเรือริมกว้านพะเยาค่ะ
อืม
เมื่อคืนนี้ท่านนายกนอนที่พะเยานะคะ เดี๋ยวเช้าวันนี้ประชุมต่อ เจ็ดโมงครึ่งเดินเท้าออกมาจากโรงแรมที่พัก ทานอาหารเช้าบริเวณริมกว้านพะเยาแล้วก็ใส่บาตรเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ
นี่ใส่บาตรที่กวานพะเยาใช่ไหม อืม
นี่ นี่ค่ะ พระมาทางเรือนะคะ
อืม
พระสงฆ์พายเรือบิณฑบาต ท่านนายกรัฐมนตรีก็นิมนต์พระ แล้วก็ใส่บาตรเพื่อความเป็นสิริมงคล
อืม
นี่ค่ะ มื้อเช้าของท่านนายกริมกว้านพะเยามีเมนูข้าวเหนียวหมูปิ้งปลาท่องโกขนมจีบ แล้วก็แซนด์วิชค่ะ นี่ทานอาหารเช้าริมกว้านกันแบบนี้เลยพ่อค้าแม่ค้าประชาชนมาขอถ่ายรูปท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
เรารับประทานบรรยากาศนี้มาแล้วน้อง
เอ่อค่ะใช่ใช่ใช่จำได้ค่ะ
น้องพอจะจำได้ใช่ไหม อากาศดีมาก
เสร็จแล้วท่านนายกก็เดินเท้ากลับโรงแรม
ไอตอนที่เราไปสมัยนั้นฝุ่นมันเยอะไหม ยังไม่ค่อยเป็นประเด็นนะ
น้อย ไม่เป็นประเด็น
เออ
เราไปเชียงใหม่ก็หลายวันค่ะ
และ นี่คือกรรมกรข่าวคุยนอกจอท่านผู้ชม เราขอบคุณผู้สนับสนุนอีกครั้งหนึ่งแล้ววันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่แสดงความเห็นด้วยขอบคุณมากสำหรับรายการคุยนอกจอ
ขนม ค่ะ
อ่า ไอ้หนุ่มตู้ข่าวอีสาวตู้เพลง อ่ะปิดท้ายสักนิดหนึ่ง
<laughs> อุ้ยของจองด้วยค่ะ ขนมปังโกเบรดอิ่มคุ้มเต็มคำนะคะ วันนี้เป็นขนมปังโรมันเทศและขนมปังโรถั่วแดงค่ะ
อ่ะ และเราพบกันพรุ่งนี้ในเรื่องเล่าเช้านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ